โอ้โห คุณผู้ชมครับ มะนาวลูกใหญ่ลูกดกเต็มต้นเลยครับ นี่ทำยังไงครับ มะนาวของเราถึงลูกใหญ่ ออกดอก ออกผล ดกเต็มต้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นวิธีทำง่ายๆนะครับ ให้มะนาวของเราออกดอกออกผลลูกดกเต็มต้นแบบนี้ เก็บกินได้ทั้งปีนะครับ คุณผู้ชมครับ ต้นนี้ครับทำยังไงครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับการบำรุงมะนาวของเราให้ออกดอกออกผล ลูกใหญ่ดกเต็มต้นแบบนี้โดยวิธีง่ายครับ ไปเลยครับ ไปดูวิธีการทำให้มะนาวของเราออกดอกออกผล ดกเต็มต้นกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินก็จะมีเคล็ดลับดีๆ ในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และกำจัดแมลง เป็นวิธีง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่เลยครับ เราจะใช้สิ่งนี้ครับ นั่นก็คือยาพารานี่นะครับ ยาพาราเซตามอลหรือว่ายาพาราเฉยๆก็ได้นะครับ สามารถนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้นและกำจัดแมลง ไม่ว่าจะเป็นมดเพลี้ยหนอนแมลงก็สามารถกำจัดได้หมดนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอเต็ม พ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปดูวิธีการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลกำจัดแมลง ด้วยยาพาราเซตามอลหรือว่ายาพาราแบบนี้ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น พร้อมกำจัดแมลง อย่างแรกก็จะมีปูนขาวนี่ครับ ปูนขาวเปลือกหอยโดโลไมท์ใช้อะไรก็ใบสวยออกดอกออกผลไวนะครับ และกำจัดแมลง เชื้อโรคเชื้อรา ไม่ว่าจะเป็นมดหอยทาก แมลงทุกชนิดก็สามารถกำจัดได้ครับ แก้ปัญหาใบหยิกใบเหลืองใบไหม้ รากเน่าโคนเน่าครับของเชื้อโรคเชื้อราบนดิน หรือว่า ใบต้น มะนาวของเราก็สามารถกำจัดได้หมดนะครับ อย่างที่สองก็จะนี่เลยครับพระเอกก็คือยาพาราครับยาพาราเซตามอลเราจะใช้ยาพาราเซตามอล นี่แหละครับในการ บำรุงมะนาวของเราให้ ออกดอกออกผลลูกดกเต็มต้น อีกอย่างนึงก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตผงชูรส เร่งดอกเร่งผลนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ โปรตีนวิตามินมากมายครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยครับฮอร์โมนไข่นั่นเองครับ เราจะใช้ฮอร์โมนไข่ ในการเร่งดอกเร่งผล ไปพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับให้เราเตรียมน้ำเปล่ามา ใส่ยาพาราลงไปครับ2 เม็ดครับผม ใส่ลงไปเลยครับเราไม่ต้องทุบก็ได้เดี๋ยวมันก็ละลายเองนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยนี่เลยครับ ผงชูรส1 ช้อนชาครับ ใส่ลงไปเลยครับ มานี้ครับ เครื่องดื่มชูกำลัง1 ฝาครับ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับไม่ต้องหมักเลยครับคุณผู้ชมครับ ฮอร์โมนไข่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ หมักไว้นานจะเป็นอย่างนี้ครับ1 ช้อนก็พอนะครับไม่ต้องใส่เยอะครับ เสร็จแล้วปูนขาวเปลือกหอยโดโลไมต์ครับ นี่ครับ เราจะ ทำการหมักก่อนนะครับหมักไว้1 คืน ด้านล่างก็จะเป็นตะกอน เมื่อเราหมักเสร็จแล้วเราก็ได้น้ำนะครับเราจะเอาน้ำนี่แหละครับมาบำรุง ครับ และกำจัดเชื้อโรคเชื้อรา ของมะนาวนะครับ เราใส่ลงไปเลยครับ3 ช้อนครับ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ นี่ครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเรา แบบเร่งด่วนแบบง่ายๆและไม่ยุ่งยากครับคุณผู้ชมครับ และอีกอย่างนึงก็คือกำจัดเชื้อโรคเชื้อรามดหนอนแมลงได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆในการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล เร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตของมะนาวทำให้มะนาวของเรา มีกินตลอดทั้งปีเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีเชื้อโรคเชื้อรา ให้เห็นอีกต่อไปครับ เสร็จแล้วเรานำไปใส่ในป๊อกกี้ หรือว่าเครื่องฉีดพ่นของเรานำไปฉีดพ่นต้นมะนาวตามกิ่งตามก้าน หรือว่าตามยอดตามใบของมะนาวทำให้มะนาวของเราแตกดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น เชื้อโรคเชื้อรามดหนอนแมลงหายเกลี้ยงแน่นอนครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้ว ให้เราฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้เลยครับ จะทำให้มะนาวของเราออกดอกออกผล ดกเต็มต้นแน่นอนครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่นะครับกำจัดเชื้อโรคเชื้อรามดหนอนแมลงที่มากัดกินยอดหรือว่าดอกมะนาวแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับกำจัดง่ายๆ และก็บำรุงง่ายๆ ด้วยสิ่งนี้เลยครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เลยครับ วิธีง่ายๆ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ จะทำให้มะนาวของเราออกดอกออกผล ลูกดก ลูกใหญ่ เต็มต้นแบบนี้เลยครับ และอีกอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปี ไม่ยุ่งยากเลยครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเคล็ดลับดีๆ ที่พ่อเพลินมาแนะนำในวันนี้หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ